คุณผู้ชมคะ
นี่หนึ่งเดือนเองเหรอ
จากฟาร์มกวางที่เริ่มต้นด้วยความรัก
โตโตเนาะหนึ่งเดือน
วันนี้ก้าวสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวและครัวฮาลาลแห่งใหม่ของตรังค่ะ ที่จะพาคุณไปสัมผัสทั้งธรรมชาติ และรสชาติที่ไม่เหมือนใครค่ะ
เก็บไว้เฉพาะเพศเมีย นะครับส่วนตัวผู้ก็เป็นสเต็กโชคชัย
ที่จังหวัดตรังค่ะ เซอร์วิเดย์ฟาร์มกวาง
นะ
ตำบลหนองตรุด เปิดตัวครัวฮาลาลเต็มรูปแบบ รองรับนักท่องเที่ยวมุสลิม เสิร์ฟเมนูเนื้อกวางรสเด็ดหนึ่งเดียวในภาคใต้ค่ะ โดยคุณธัญกรเพชรอินทร์ เจ้าของฟาร์ม ได้นำพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ครับ ถ้าสมมติว่ากวาง อย่างลูกๆเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนแพ้เนี่ยผมว่าผมเก็บ
และนางสาวลดาวัลย์ช่วยชาติ
นะครับ แล้วก็บวกกับว่าวันนี้อากาศเนี่ยไม่ได้ร้อน
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง
นะครับ
เยี่ยมชมฟาร์มขนาดกว่า
คิดว่า
สองร้อย ไร่ค่ะ
ฟ้าร้องเขาก็จะหาตามพุ่มไม้ที่เราเห็นเนี่ยครับเป็น
ที่เลี้ยงกวางพันธุ์รูซามาถึงห้าร้อยถึง หกร้อยตัวค่ะโดยนักท่องเที่ยวนะคะ
นะครับแต่ก็ต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของน้ำจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของฟาร์ม
สามารถนั่งรถชมฟาร์ม ให้อาหารกวาง ท่ามกลางบรรยากาศสวนปาล์มแหล่งน้ำและป่าไม้ค่ะ
นะครับก็เป็นพื้นที่เก็บน้ำ นะครับ
ก่อนจะมาลิ้มรสเมนูเนื้อกวางที่ขึ้นชื่อ ที่มีทั้งซุปกวาง มัสมั่นกวาง และกวางสะเต๊ะ
เคยทานกวางมาก่อน
เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นคาวค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของฟาร์มกันนะคะ
ก็หลักๆของเราปัจจุบันก็จะมีในสองเรื่องนะครับ เรื่องของกิจกรรมในเรื่องของให้แขกเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่ากิจกรรมทัวร์ฟาร์มกับในส่วนของร้านอาหารของฟาร์มนะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน นะครับ เกี่ยวกับที่นี่ที่นี่ก็ถือว่าก็กลายเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแหละ นะครับ ใช่ครับ ก็ถือว่าผมก็พยายามทำที่นี่ให้เป็นจุดหมายปลายทางนะครับ ในการเดินทางมายังจังหวัดตรังนะครับ หรือว่าคนที่เดินทางผ่านจังหวัดเราเนี่ยเพื่อไปยัง จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
และทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะ มองว่าครัวฮาลาลแห่งนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยว ส่วนทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง เตรียมนำเมนูเนื้อกวางไปโชว์ศักยภาพในเวที ไอ เอ็ม ที จี ที ระหว่างวันที่ สองถึงห้า กันยายนนี้ด้วยนะคะ เซอร์วิเดย์ฟาร์ม เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่ม มีแพ็กเกจทัวร์ชมฟาร์มและชิมอาหารด้วยค่ะ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ตรังจึงพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม ด้วยเมนูเด็ดจากเนื้อกวางฮาลาลค่ะ เซอร์วิเดย์ฟาร์มกวาง จุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยวมุสลิมที่ต้องมาสัมผัสด้วยตนเองนะคะ